ไลสตีลเลยครับ carry ครับ ด้านตัวของไลสตีล แพ็คขึ้นกับเอมเบอร์หรือว่าทิมเบอร์ซอได้ หรือว่าระหว่างที่ทิมเบอร์ซอโดนหนักๆเนี่ยก็จะเป็นการกระโดดขึ้นตัว เพิ่ม max เลือดให้อีกนะฮะทำให้ sustain ได้ผม โรริงกิ้งเข้ามาครับอัตเทนวินเซนโซผมรวบตึงย้ำมาต่อใส่วินเซนโซ ส่งก็เฟดปาดไปโดนคิวครับผมแต่ก็ระยะไม่ได้อยู่ครับใกล้นั่นนันโด ล่างนี้ไปเรื่อยซอครับผมเปิดมาเซนบุมบุยฮะถอยมาครับ โรเรงกิ้งมาครับผมอัดเต็มสกรีนว่าเพนไปย้อนต่อตายครับเพราะนั้นบอมฮะ ต้นเกมนี่ครับยังไม่เร็วครับไม่มีแรมนั้นหนีฮะเรียบร้อยไปครับเฟิร์สบัตของนั้นกาชาบอยครับ ถือได้ว่าตัดสินใจถูกครับคิวครับเข้ามาตัดรุนช่วยผมแล้วก็จัดการเฟิร์สบัตไปฮะ สกอร์ผม1-0ครับเคเรียตายผมของนั้นแจ็คกี้บอยครับในนั้นเป็นบูทฮะเพราะพวกเขาเปิดไว้ใส่บุมบุยครับสตันเออร์สไป2ถอยออกมาครับบุมบุยบนนี้ว่าไงครับตายครับวินเซนโซครับโดนมาซาจัดการฮะสงครามตัวเบียดฮะ เป็น double Aeon Shell ผม นันโดก็ถอยแล้ว เดี๋ยวจะแย่แล้วฮะ creep เข้าป้องแล้วตอนนี้4 นาทีผ่านไปครับ double Aeon Shell อีกครั้งครับไซเลนไปแล้วก็โรลลิ่งย้ำต่อจัดการนันโดไปเลยฮะ ดูจัดครับผมจานคิวครับกับนันโดของมาซาฮะ double Aeon Shell สกอร์เป็น 3-0 ครับตอนนี้ Motivate Trust ทำตัวหน้ารอยโยมมือครับด้านล่างนี้ก็เข้ามาลึกครับผม โดนเออร์สไปไปฮะ เบอร์ลิงเดเฉือนมาไม่โดนนั้นบุมบุยครับผมเข้ามาจะแบตเรียซอลหรือเปล่าคาโร พาวเวอร์คอครับผมนิ่มๆไปครับบุมบุย ปั๊มเมจิกสติ๊กแล้วถอยออกไปได้ครับผมรอดนะฮะบุมบุยฮะเอาจะจัดครับ damage ยังไม่พอครับเมื่อสักครู่นี้ครับคาโรฮะ ยัง 3-0 นี่ครับผม ระบอบครับทิปให้นั่นจานคิวเฉยเลยฮะ เหมือนพยายามจะเข้ามาแก๊งตรงกลางหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่นี้ยังไม่เห็นช็อตเนี่ย วันนี้ครับเก็บไปอิลูชันครับ คาโร อันตีกีนมาจังหวะนี้ครับผมครับกระชบอยจากการนั่นคาโรไปเรียบร้อยฮะ ไซเลนเปิดผ่านไปเซนเรดคิงครับ เวนิเดียเชิญมาครับทางด้านดอกของคิมิสึเออสไปเปิดไปครับบุมบุย เวฟไฟบัสตันต่อครับแจ็คกี้บอยเวนิเดียเฉือนมาต่อหนึ่งเทียผมมาสัจัดการนันโดไปฮะ เฮกเปิดผมด้วยบุมบุยฮะยังไงดีคือวิ่งเข้าใส่เลยหรือเปล่าครับถอยกลับครับ เติมมาหน้าก่อนฮะ โอ้โหแล้วไลท์ซิลเลอร์ตายอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะเพราะว่าต้องยืนฟาร์มขาตายแบบหนักมากฮะ สร้างตำนานเกมไวต่อหรือเปล่าครับเฉือนไปใส่แจ็คกี้บอยฮะอัพ ulti แล้วด้วยฮะตัวของเรนคาร์เนชั่น เออสไปอยู่ไปปัตติลซาวผมแล้วก็พลคอกจับล็อกย้ำต่อฮะ เหนือรอบทิศทางไปผมเรดไฟบลาสตันไปที่ของคาโรฮะ แต่หินสโลไปครับผมแล้วคาโรตายครับจังหวะนี้โรลลิ่งกิ้งครับอัดแนวหลังไปที่วินเซนโซ วินเซนโซถอยครับผมมีออนเชลครับผมเผาๆอยู่ครับชคลานป่า3จังหวะนี้ครับทางด้านของคิมิสุถอยครับ นันโดถอยครับผมชิดทาวเวอร์ไปล่างนี้ว่าฮะคิว วินเซนโซครับผม จีเข้ามาใส่วินเซนโซยิงสเวลข้อกับกันไว้หนึ่งทีผมกาชบอยจากการวินเซนโซไปแล้วฮะ ดาตัวของฝั่งคิวก็ไม่รอผมเรมเนนเข้ามาจังหวะนี้แค่ใส่เล่นกาชบอยบ๊อบครับผมเรมเนนบทต่อหนึ่งทีครับ double kill นั่นบ๊อบครับ แตกพ่ายไปฮะ เซนิเชนจับล็อกเลยหรือเปล่าฮะแจ็คกี้บอยไม่มีตายเกิดครับผมแซฟไปหนึ่งทีครับเฟรมการ์ดเผา เรมเนนอีกรอบผมทางด้านบุมไปเข้ามา stun แต่ว่าไม่มีเฮกต่อฮะ โรลิงกิ้งมาผมแม่งจะใช้เปิดผ่านไปครับทางด้านของคาโรเรียบร้อยฮะ วินเซนโซก็ไม่รอดครับผมวอร์ดให้กราวตรงนี้ครับเปิดได้ดีฮะ วอร์ออฟเรบิก้านั่นเองครับ เอาเลือดกันไปครับผมทางด้านเอิร์ธออฟชาโดว์ไซเลนแล้วก็สโล คิมิสึครับผมโดนอันติกรีดไปนะครับ ลงเต็มข้อโซนิกเวฟสกิมเพย์ไซเดนบ๊อบ บ๊อบครับผมไล่เข้ามา สับไปหนึ่งทีแล้วก็แรมหนักครับผมแล้วเปิดมาย้ำต่อครับพาวเวอร์คลอครับแล้วยิงกันดีครับโรลลิ่งกิ้งเข้าไปเออสไปซันสองกลับขึ้นมาเหมือนกันโดนเฮกย้ำต่ออีกทีบ๊อบตายผมทางด้านโดของฝั่งเอเวอร์สวีทครับแล้วก็เป็นเดอร์ซาวพยายามหนีไม่พ้นฮะ double kill นั่นจานคิวแล้วครับเมื่อสักครู่นี้กลิ้งเข้ามาสโลสองครับ ทางด้านไลออนก็เปิด stun สองเหมือนกันครับทำให้ save ด้านควีนออฟเพนไปได้ครับสักครู่นี้รอดไปครับกาชาบอย ดันบนก็ต่อไปฮะ มาซาเพราะโผล่แหลมๆล่างนี้ก็โอบล้อมมาจะเอานั่นนันโดให้ได้อีกทีฮะ โดนไปครับผมนั่นมาสล็อตครับ เชนล็อกไม่ได้ดินไม่ได้ไปไหนครับแตกฝ่ายไปไซเลนเปิดมาใส่ด้านโดของฝั่งไลซิเลอร์ไลซิเลอร์ไม่ชอบเลยครับ เจอใบเองครับผมเปิดร่างเรทไม่ได้แล้วก็ตายไปคิริสปีครับของด้านเกชบอยฟิลิส ควีนเห็นเลือกอัพ ทาเลนมาครับ11สไตร์ครับเพิ่มแม็กเลือดกันไปฮะ ไอเทมออคิดครับอย่างไวก็ควีน ไซเลนเปิดยาวต่อโรลลิ่งบอลเลอร์ครับอัดลงเต็มที่ได้โดของทิมซอฮะ เออสไปอีกรอบครับผมอันติกรีดมาครับทิมซอยไม่ตายครับผมคิมิสึฮะ แจ็คกี้บอยก็พุ่งเข้าใส่ครับผมวินเซนโซตายครับเรียบร้อยเหมือนกันและนี่แม็กดีไทยครับแอคทีฟมาใส่โดของ คิมิสึรัวๆครับด้านบนนี้ก็เอียนเชลไล่นั่นคาโรครับ เพอร์คล็อกไล่ไปก่อนครับเปิดมาจากวันนี้ก็บอลริก้าบอลแต่ทำอะไรต่อไม่ได้ครับ เคียงมาสตันก่อนแล้วไปพูดความนำเพลครับสับไปคิดเข้าหนึ่งที หวดแบบไม่หยุดหวดไปเรื่อยๆครับผม โลริงบาวเดอร์มาครับโซบไลขึ้นไว้แล้วตอนนี้ดรอปครับผมลงไปครับไลซิลเลอร์ครับแล้วนี้บ๊อบครับเข้าล้วงแนวหลังย้ำต่อบุมบุยครับแรกไปครับฐานะคิวก็ตายก็จังหวะนี้ครับเรคิงครับตายเกิดมาครับแมกนิไทครับระเบิดอัดลงไปครับ3ตัวครับคาโรจะตายฮะฐาด้านควีนเพอีก10วิก็ถึงจะกรีดได้โซนิกเวย์ครับวางวอลริก้าผมแล้วก็ถอยไปก่อนครับแยกย้ายฮะ วางไปก็ควีนเพลงครับโผล่มาแวบหรือเปล่าฮะ ใส่เลนลอยแล้วเลี้ยวไปครับตีตุ๊กตาออกไปก่อนครับทางด้านของควีนเพลงฮะ เปิดวอลคล็อกมาครับโรลลิ่งบาร์เดอร์ใส่เข้าไปที่ด้านของคอกเวิร์กครับผมคอกเวิร์กสไลด์หนีพ้นหรือเปล่าไอ้ฮะ เซนที่ให้กาวดึงกันไว้อันติกรีดไปดิสโบอัดเต็มครับที่วินเซนโซวินเซนโซตายครับ ด้านนี้ครับแรมนั้นครับกลับมาก่อนครับบ๊อบเจอสครีมอเพนดักหน้าไปฮะในจุดๆนี้ ซาเป็นหนึ่งทีครับบ๊อบครับทางด้านของกาชบอยถอยมาครับ ด้านตัวของฝั่งบูบุยก็ไม่รอดครับเจอนันโดโบกตายฮะ โรลลิ่งบอร์เดอร์มาครับผมคิวก็เซเลนไปครับแล้วก็เซเลนรัวแบบซ้ำๆย้ำๆครับผมทำอะไรไม่ได้ครับนันโดแล้วก็ตายไปฮะ อย่างช้าๆ ชกราบาดไปที่มาซาครับผมมาซาถอยครับกระโดดแซบไปดีครับบ๊อบบ๊อบถอยครับโรลลิ่งบอร์เดอร์มาครับจังหวะนี้แมกนีไทระเบิดใส่เลยครับเคียวแต่หินผ่านกันไปครับ แยกย้ายหรือว่าจะไปต่อครับ บีบกันแบบจัดๆเลยครับตอนนี้โมติเวทัสอัดหนักไปที่นั่น Execration พร้อมเปิดเลยหรือเปล่าครับฮุกมาจากวันนี้ใส่ควีนเพนดรอปลงครับตบควีนเพนยับหรือไม่ฮะ เปิดพ่อของลงไปครับตบควีนเพนตายไปเรียบร้อยผมไม่ได้เดินครับแล้วนี่ครับวอลริก้าครับขึงกันไปต่อครับบ๊อบกับนั่นวินเซนโซตายฮะ โรลลิงบาร์เดอร์มาไปโดยนันโดครับโยกลงไปก่อนแล้วนันโด ยังไงครับลากยาวๆครับหลบทะลุก้อนหินของฝั่งอาจารย์คิวไปครับเอิร์ธสเปซครับเอิร์ธสไปเปิดมาจากไฮกราผมบุมบุยแล้วก็เรียบร้อยครับทางด้านของคิมิสึฮะ โหแล้วไฟเมื่อสักครู่นี้ครับเบรกคิงไม่ได้มาจอยครับฟาร์มยาวๆครับด้านบน ออมมาครับผมเซลผาไปจังหวะนี้ครับทางด้านตัวของฝั่งวินเซนโซตายฮะ หนีไปก่อนครับท่านของคาโรฮะ หันในไตแบบ ไต่ขอบมาเตรียมพิกออฟอย่างเงี้ย บิงแล้วผมไลออนฮะ แบตเตอรี่ซาวบอกกระตุกลงไปครับผมไต่ออกแล้วก็กิ้งหนีครับทางด้านจานเขียวครับรอดไปได้ คาโรผมโดจี้ครับเจอหน้าโดของกาเชบอยครับเฟียเลต แสไปดีครับแล้วก็แรมนั้นออกอีกหนึ่งครั้งสลิงเชล็อกสองไปผมไซเลนกลางอากาศผมแล้วก็มีออคิดไซเลนย้อนมาต่อครับไม่ได้เดินครับอันติควีนกรีดเข้าไปครับบ๊อบตาย ฝั่งนี้ดรอปลงมาครับผมนันโดก็ถอยครับกับนั่นคาโรฮะ มีโลตัสออกครับ โลเรงกิ้งเข้ามาจางวานี้ไซเลนเปิดผ่านไปครับทันหรือเปล่าครับเปิดโลตัสออก ไม่ได้ขยับแล้วก็ทิ้งมาสอกคินิสปีของนั่นจานเขียว โรลิงกิ้งมาจังหวะนี้ไซเลนกลางอากาศนั้นไปครับ ยังไงก็ต่อรถตะดอบเคลือบไว้ครับผมแต่พยายามจะสตันรัวจับกระชากคอเสื้อผมด้วยนั่นแบล็คคุ้มตายกันไปครับแล้วนี้ฟิงเกอร์เรฉีดเขาย้ำต่อคีมิสึฮะ ไม่มีโอกาสได้สแต็กก่อนครับผมตายคู่กับเพื่อนบ๊อบฮะเขามาตายก็มาเซฟกันครับ ลากกระชากลงเหวกันไปทั้งคู่เลยฮะ26-9ตอนนี้ เงินนำอยู่ 13 โอเคครับโมเดเวทครับโอกาสชนะ 97% ฮะ มีวอร์ดอยู่ให้การนี้เปิดใส่กอผมแล้วก็อัดหนักไปเล่นกริมสโตร์ผมได้จ่ายหรือเปล่าเอ่ยถึงได้โดนของโซบายไม่ได้จ่ายครับส่วนนั้นคอกเวิร์กก็ตายครับ ไซเลนยับยับเลยฮะ ทางด้านเอิร์ธสเปดครับเล่นดีจัดครับเอิร์ธสเปดในเพลงนี้ของจานคิว เดินตรงกลางต่อครับแจ็คกี้บอย นาโดถอยฮะ ไซเลนเปิดอีกแล้วผมแล้วเตะเข้ากลางเลยครับกระชากย้ำต่อครับด้วยทางด้านโลของฝั่งไวคิวละลายไปครับนันโดฮะ ไม่ได้ขยับเลยฮะตี tower ตรงกลางต่อฮะทางด้านแจ็คกี้บอยครับ คนรอซ้อนเลยครับผมมีบอลริก้าผมฮุกมาจังหวะนี้ครับอิกซ์เวลระเบิดผ่านไป ด้านนี้ครับผมจะเข้ามาร่วมผมแต่ไม่ทันครับมาสาวด้าไปกระแทกรั้วผมแล้วนี่ครับทางด้านของคาโรตายครับตัวเปิด ไซเลนเปิดมาครับยัดลงต่อแล้วนันโดคนเดิมครับโดนฟิงเกอร์เดชีดปิดเข้าไปฮะ คือลืมตาดูโลกมาได้ 2-3 นาทีที่ตาย1 นาทีตาย1 นาทีตายเลยครับ ตายไป6ตัวผมไลซิลเลอร์เกมนี้แค่โดนไซเลนก็เหงาแล้วฮะฝั่งนี้ไปตัด creep ก่อนครับบ๊อบ นวดไปเรื่อยแล้วครับโรลลิ่งบาร์เลอร์กิ้งมาจังหวะนี้ ไซเลนยัดรอไปก่อนไซเลนเอมเบอร์ครับ รอดหรือเปล่าแบบนี้ครับทีมเชนออกไป โรลลิ่งบาร์เดอร์ไม่ทันครับผมยังไงต่อครับเออร์สปายครับหยุดยั้งกันไว้ไซเลนคิมิสึคิมิสึตายฮะและนี่หมัดธรรมดาต่อยไปครับมาสล็อตครับผมจัดการแล้วมีเซนโซ่ไม่ได้นาโดครับฆ่าโบบุยเฮ้ยแจ็คกี้โบกยาวๆไปคาโรตายไปก่อนครับจังหวะนี้ โอ้ smoke ออกเลยนะครับ ไม่เล่นในบ้านครับเอ็กซิเดนครับกล่าวว่า pick off อุ้ยจานคิวตัด smoke ผมแล้วก็ตอนนี้ บีกบีเปิดมาวงแตกครับแบบนี้ครับเอ็กซิเดน ยังไงครับลางเรตตีใส่ได้จานคิวไว้ก่อนครับลากก็ยาวครับจานคิวโรลลิ่งกิ้งหนีไม่ทันครับจะตายฮะ โซบายขึ้นไปแล้วนี่จานคิวตายผมไม่มีบายไปครับแต่อันติควีนกรีดมาเต็มๆผมโดนไป3ตัวฮะแตกไปหนึ่งครับคิมิสึครับแล้วไล่บี้ทางด้านนันโดต่อฮะฮุกมาจังหวะนี้ครับผมฝั่งนั้นก็ต่อยครับมาธรรมดาไปบ๊อบครับผมล่วงลายไปจากด้านบุมบุ๋ยไปแล้วฮะนันโดเปิดร่างเรดไปครับปิดเปิดอาร์มเลนแล้วก็ถอยกลับไปก่อนส่วนกระชบอยจัดการเรื่องคาโรไปเหมือนกันคาโรมีบายแบ็คครับผมมีเซนโซวาร์ปกลับไปฮะ ด้านหนึ่งไซเลนเปิดไปที่ตัวของฝั่งเอมเบอร์เอมเบอร์วาร์ปกลับไปเหมือนกันฮะ เปิดมาผมตบอยู่ครับนันโดฮะ ยิงสเปลผม อัดหนักไปครับแล้วทีนี้ครับทุบยาวต่อคิวจัดการด้านบ๊อบไปฮะ ทิวิเชนถอยออกครับทางด้านของคิมิสึฮะ ทิวิเชนตอกรวมมาจากวันนี้4ตัวอันติกรีด4ตัวผมอย่างสวยเลยบินเชนโซตายผมกริมโซฮะแล้วก็เปิด BKB ยืนไฟเลยครับผมนั่นเฟียเลสครับวอลอเมริกาเปิดเยอะต่อยครับวอมโบคอมโบสวยมากครับแล้วก็จัดการต่อเนื่องผมใส่ได้ของฝั่งดันโดตายไม่มีบายแบ็คฮะ และก่อนหน้าเป็นทีมซอตายผมยังไงดีครับเอ็นกลางเกมมิ่งแล้วจีจีคอผม XCTN ครับ รวบสวยจัดครับเมื่อกี้ฮะ4ตัวแล้วเกส4ครับ จบกันไปครับ MG ทัชชนะไป เกมที่2ครับ 2-0 ครับภูสวัสดิ์เก็บแต้มเต็มๆไปฮะ เข้มๆครับผม